ไปค่ะไว้เป็นไงคะวันนี้ผลงานภาพยนตร์ครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่อง Exit ครับก็เปิดตัวแล้ววันนี้เป็นวงสงวนแรกครับก็อีกสามวันเปิดกล้องวันแรกครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่แบบว่าไวอยากจะทำแล้วก็ได้ทำในปีนี้ด้วยครับก็เป็นยังไม่เคยถ่ายหนังเลยก็เป็นเรื่องแรกเลยครับไว้เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้กับบทบาทที่เราได้รับครับผมก็จริงๆทุกคนนัดเวิร์กช็อปกันหมดเลยครับก็ รุกศพกันประมาณนึงเลยครับแล้วก็เข้มข้นมากๆตแต่ละตัวละครก็อย่างที่บอกไปก็คือคาแรคเตอร์เด่นๆั้งนั้นเลยครับแต่ละคนเราไใบเล่นกับใบเล่บทเป็นเบนนะครับก็จะเล่นกับมุกวรนนี้นะครับก็บทเป็นแอลมุกก็จะเป็นคนแบบไม่สามารถพูดได้ก็ต้องใช้ภาษามือซึ่งตอนแรกคือมุกเขาเก่งมากเขาทําภาษามือได้แบบคล่องมากๆเลยแล้วแบบเวลาเข้าสื่ไงบางทีเขาต้องใช้ภาษามือครั้งแรกไปแล้วเขาทาภาษามือกับเราอ่ะเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดว่าอะไรจนเราเขาต้องแบบอธิบายเราด้วยอะไรเงี้ยก็ เวิร์กช็อปครับผมก็ดีมากๆครับแสดงว่าไปก็ต้องเอรียนภาษาเเพิ่มเริมด้วยไม,ไม,ไม,ไม่ไม่เท่าไม่ไม่ไม่เท่ามูครับผมก็คือแบบบางทีบางทีเราคุยกับเขาเขาก็จะแบบแรกๆเขาก็จะบอกว่าเขาพูดว่าอะไรอะไรเงี้ยพอเราพอจําท่าทางได้ว่าแบบเออจบยังไงแบบไหนอะไรยังไงก็ก็ดีขึ้นครับหนังมันก็จะต้องมีความแบบด้วยจอขนาดจอที่มันใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นกันคบความละเอียดของการเล่นเราแบบว่า ได้มีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างไหมก็อย่างที่บอกไปก็ศึกษาหาข้อมูลอะไรเพิ่มบ้างไหมก็จริงๆแล้วก็มีช่วงเวิร์กช็อปอะไรครับก็แบบมีการคุยกับผู้กำกับนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นครับแล้วก็มีการไปดูหนังแนวนี้เพิ่มมากขึ้นประมาณนั้นครับแล้วคาแรคเตอร์ที่ไปได้หรอครับผมในเรื่องของคอมพิวเตอร์กของเปนก็จะเป็นแบบคือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของเด็กนักเรียนประมาณแบบช่วงมห้ามหกอะไรนะครับที่เอ่อเข้าไปเล่นในสวนสนุกอะไรเงี้ยแล้วก็จะโดน ไม่รู้ว่าสปอยได้หรือเปล่าก็จะโดนแบบค่อยๆหายไปทีละคนนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างนี้ก็จะแบบมีการเล่นเกมต่างๆซึ่งใครแพ้ก็อาจจะแบบโดนกําจัดออกไปอะไรประมาณนี้ครับก็เอ่อคาแรคเตอร,ร์ของตัวเบนก็จะเป็นคนที่มีเป้าหมายของตัวเองสูงสุดโดยที่แบบจะบอกว่าไม่สนใจใครเลยก็ไม่ได้เพราะว่าก็สนใจบางคนอยู่บ้างเนี่ยแต่ว่าเขาก็จะทําทุกๆอย่างเพื่อแบบเป้าหมายของตัวเองก็ส่วนใหญ่ วันนี้บ้องสว่างก็มีแบบแฟนๆมาให้กำลังใจเนี่ยเป็นอะไรมาน่ารักมากแฟนๆเมื่อกี้ก็ตอนที่สวัสดีหรือว่าอะไรสักอย่างเขาก็ช่วยวิดบัสด้วยอะไรเงี้ยครับก็น่ารักมากๆอะไรเงี้ยใช่ครับก็พูดว่าช่วงนี้เห็นแบบว่าใบผ่านนะทำอะไรในเองที่บอกว่าใบมีแบบว่าเอาน้ำไปแบบอะไรแบบเอย appreciate มาที่แบบว่าขอบคุณมากครับขอบคุณก็อย่างที่เคยบอกไปครับคือใบรู้สึกว่าแบบ เราเหมือนเขามาหาเราแล้วอ่แล้วเราไม่ควรแบบได้รับอย่างนี้เราก็ควรให้เขาด้วยวันนั้นก็เป็นงานแบบเตดบอลช่องช่องสามอะไรเงี้ยครับก็เราเห็นตอนแรกเราเอายาดมไปให้เขาแล้วเนี่ยเพราะว่ากันแบบกลัวจะเป็นลมกลัวจะอะไรแล้วแบบรู้สึกว่ามันร้อนมากมากเราก็เลยสั่งชนมไปให้เขาเพิ่มอะไรเงี้ยครับใช่เห็นอยู่เป็นคนชอบซื้อของฝากแฟนๆเหมือนกันนะเพราะวี้มุงสบู่อ๋อใช่ครับช่วงนั้นก็เหมือน เหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนแฟนคลับเขาก็ช่วยเราเนาะในการแบบปันทวีตต่างๆหรือแบบแชร์เราต่างๆหรือว่าเวลาแบบมาหาเราก็ซื้อของซื้อของมาให้เหมือนแบบอย่างวันนั้นที่เป็นสบู่ก็เหมือนเขาทวีตเรื่องที่แบบเราล่อสะอาดอะไรเงี้ยเราก็เลยเออตลกตลกว่าเป็นแบบเออซื้อสบู่อะไรให้แฟนๆอะไรอย่างนั้นใช่ครับใช่ครับแต่ก็ครับผมอย่างนี้ต้องใช้ว่าแบบพี่ไปสายเปย์อะไรหรือเปล่าไม่ใด้เปย์เลยเราคิดว่าแบบว่าเรามีกันและกันมากกว่าเหมือนแฟนคลับก็ทําให้เราเราก็ทําให้แฟนคลับอย่างเงี้ยครับใช่ครับ ตั้งแต่ครึ่งปีที่ผ่านมาจนมาถึงปีนี้ก็คุณก็มีผลงานต่อเนื่องให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเลยครับผม,มเราเราแบบว่าอยากขอบคุณยังไงกับแฟนๆบ้านที่สนับสนุนครับก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆครับไปรู้สึกว่าการที่ไบค์ไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรือว่ามีผลงานต่อเนื่องได้ก็เป็นเพราะแบบแฟนๆที่แบบว่าคอยช่วยซัพพอร์ตเรื่อยๆ,ๆคอยช่วยแชร์หรือว่าช่วยเวลาแบบพูดถึงหรือแบบไปขายงานให้หรือว่าเวลาไปทํางานออกอีเวนต์ต่างๆเงี้ยครับเขาก็จะช่วยขายหมายความว่าช่วยขายสินค้าด้วยแล้วก็ช่วยแบบว่า ทำให้บรรยากาศตรงนั้นมันดีขึ้นเหมือนแบบว่าลูกค้าก็ชอบแล้วก็แบบพี่ๆทุกคนก็แบบว่าแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับแล้วเวลาไปออกงานอะไรเงี้ยเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะคุณก็บอกว่าโอยคุณแบบเป็นเคมีสาธารณะเหมือนกันอ๋อเหรอครับอันนี้ไม่รู้เลยครับไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยครับแบบว่าไปแบบอยู่แบบเฮ้ยเจอหลายๆคนไม่ว่าจะแบบไปเข้าคู่กับนักแสดงชายหรือนักแสดงหญิงแล้วแบบจริงๆเราก็คุยปกตินะแบบหมายความว่าเราก็เหมือนเราก็พูดคุยกันปกติแต่ไม่แน่ใจว่า แล้วคนเห็นจะเป็นแบบเคมีสาหานะคือแบบยังไงอะไรยังไงแล้วก็เหมือนน้องเขาก็ทุกๆคนก็คุยกับเราดีล้าก็คุยกับเขาดีมันก็น่าจะโอเคหมดครับได้รว่าน้อเเราก็เป็นแบบคแค่แค่ไม่ว่าแบบจะรู้จักใหม่หรือว่าแบบอะไรอย่างนี้ครับก็ไม่รู้สึกว่าเหมือนเราช่วยกันดูแลมากกว่า